อ้าว เดี๋ยวใส่หาแว่นก่อน น้องๆหลายคนก็ทักมาเนาะว่าป้าวัน ทำไม ป้าวันไม่เคยอ่าถ่ายอ่า ทำไมไม่เคยถ่ายอ่าโต๊ะทำงานให้ดูมั่งเลยน้องๆอยากเห็นเหรอคะ เอาค่ะ ไหนโต๊ะทำงานป้าวันเห็นไหม ฮะ เห็นไหม เห็นไหม เลอะสกปรกพ่านไปหมด <laughs> เนี่ยสาเหตุที่ป้าไม่ค่อยเอาออกมาไม่ค่อย เอ่อให้เห็นโต๊ะทำงานป้าวันเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อทุกอย่างอ่ะกองอยู่บนโต๊ะหมดอ่ะโอ้นะ <laughs> หายข้องใจยัง เออนะก็มีน้องๆหลายคนป้าวันขอดูโต๊ะทำงานป้าวันหน่อยอืมโต๊ะทำงานป้าวันก็เป็นโต๊ะสแตนเลสค่ะโต๊ะสแตนเลสเนาะโต๊ะสแตนเลส อ่า เมื่อก่อนเนี่ยป้าวันเก็บเข้าไปไว้ในห้องเก็บของเนี่ยโอ้หลายสิบปีแล้วนะนี่ป้าวันเพิ่งไปรื้อออกมา อืมก็เอามาใช้ได้ประมาณกับสองสามเดือนแล้วเนาะ เออนะมันมันมีทั้งหมดสองโต๊ะสาม สามสองสามที่นั้นที่ป้าวันไปนั่งไลฟ์อยู่เนาะอืมวันนี้ก็อารมณ์ดีก็มาไลฟ์ที่โต๊ะทำงานนะคะซึ่งก็กว้างขวางค่ะกว้างขวางสมัยก่อนป้าวันซื้อแค่เท่าไหร่ สองพันแปดเหรอสองพันแปดเนาะ โต๊ะนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วอะโต๊ะทำงานป้าวันโต๊ะนี้อะนะ เพราะว่าสมัยก่อนป้าวันสั่งเขาทำสองพันแปดเดี๋ยวนี้ไปถามเขาดูอะก็เจ็ดแปดพันค่ะเพราะว่าเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะ หนึ่งสนิมไม่ขึ้นค่ะเก็บไว้นานแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ป้าวันก็อย่างนี้แหละเวลา อ่าซื้อของอะไรก็ช่างป้าวันจะคิดไปถึงยี่สิบปีอ่ะการใช้งานอ่ะนะแพงไม่เป็นไรนะคือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ใช้ก็เราสามารถเก็บไว้ในห้องเก็บของได้ แต่ถ้าวันไหนที่เราจะใช้เนี่ยเราก็เอาออกมาล้างเช็ดถูให้สะอาดแล้วก็มาใช้ได้อีกเนาะก็วันนี้ป้าวันก็จะมาวางอ่าแนวทาง อ่าสูตรโคตรเจ๋งสูตรหู้นค่ะสูตรหู้นโดยเฉพาะนะคะอ่าสูตรโคตรเจ๋งนะคะก็จะเป็นสูตรใหม่ที่ป้าวันอ่า เรื่องสูตรเนี่ยป้าวันตั้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงทดลอง ถ้าสำหรับป้าวันเนี่ยป้าวันทดลองมาแล้วป้าวันน่ะมันผ่านแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่อันนี้ป้าวันเอามาให้น้องๆดูไงว่าเออ สูตรป้าวันเนี่ย มันจริงเหมือนที่ป้าวันโฆษณาไว้ไหมจริงหรือเปล่าโกหกไหมนะก็เอามาให้น้องๆดู ก็เจ็ดวันป้าวันบอกแล้วเนาะป้าวันจะมาลงให้เนาะหลังจากเจ็ดวันแล้ว เดี๋ยวป้าวันก็จะสลับสับเปลี่ยนให้อะเนาะให้นอยมั่งอ่าวันนี้ให้นอยพรุ่งนี้ให้ลาวอ่าเมื่อลืนให้มาเลอ่าเมื่อลืนนู่นให้หุ้นอะไรประมาณเนี้ยก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ น้องๆขาฟังป้าวันสักนิดเนาะป้าวันก็อยากจะแนะนำก็มีน้องๆหลายคนมากที่ทักเข้ามาอ่าขอแนวทางหุ้นไทยหุ้นไทยฟังป้าวันให้ดีๆนะคะ หุ้นไทยเนี่ยคือเป็นหุ้นที่ว่าคนล็อกง่ายที่สุดนะคะ ถ้าน้องๆไม่เชื่อป้าวันเนี่ยน้องๆลองเข้าไปดูค่ะ บางทีเนี่ยมันหยุดแล้วเราดีใจมากเลยว่าเออเราถูกแล้วนะ ไม่ถึงประมาณห้านาทีอ่ะมันดีดอ่ะมันดีดตัวไปออกเลขอื่นอย่างเงี้ย คือป้าวัน ป้าวันเนี่ยนะเซียนจนไม่รู้จะเซียนยังไงแล้วอ่ะนะเรื่องตัวเลขเนี่ยป้าวันไม่เคยไปเที่ยวเลยนะหุ้นไทยนี่สมัยก่อนป้าวันไป โดนมากโดนกินจนว่าโอ้โหบอบช้ำอ่ะบอบช้ำแบบนี่ หลังจากนั้นมาป้าวันก็ศึกษานะว่าเออทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ่าพอป้าวันมาศึกษาหุ้นต่างประเทศหุ้นต่างประเทศเนี่ย แทบจะไม่มีล็อกเลยค่ะ คือถ้าออกก็คือออกเลยเป้งนะแต่ถ้าจะดีดก็ดีดอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งวิสองวิแค่นั้นเองเขาก็จะดีดประมาณนั้น แล้วก็หุ้นเขาไม่ค่อยโดดด้วยเนาะ ถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะได้อ่าเงินใช้จ่ายรายวันน่ะนะป้าวันเอามาลงให้คือป้าวันเนี่ยคัดสรรมาอย่างดี คือลงแล้วน้องๆต้องได้เงินแน่นอนนะคะ ก็เหมือนอ่าสูตรเนี้ยสูตรโคตรเจ๋งเนี่ย <coughs> ถ้าน้องๆที่สายนอยใช่ไหมคะ น้องๆก็เอาไปนอยกาชาดนะคะ ซึ่งป้าวันเองก็นั่งดูมานานแล้วเนาะป้าวันก็ไปจิ้มไว้ตลอดแหละนอยกาชาดเนาะ บางทีก็เข้าติดกัน สามสี่ วัน ถ้าสองตัวอ่าสูตรจับสองตัวหลุด ก็เขาก็จะมาตัวเด่นเนาะมาตัวเด่น ถามว่าหลุดไปเลยไหมไม่มีค่ะ ถ้าถ้าสองตัวเขาหลุดก็จะมาตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นป้าวันไม่เคยหลุดค่ะ นอยกาชาดค่ะ ถามว่านอยเย็นมาได้ไหมป้าวัน เอ่อถ้าสูตรเนี้ยนอยเย็นมันมานั่นแหละแต่ว่ามันจะมาแค่ตัวเด่นค่ะนะนานๆถึงจะมาสองตัวสักที แต่ส่วนมากเขาจะไปนอยกาชาดค่ะนะคะ เอาค่ะ ก่อนจะไปดูแนวทางก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป น้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะ แนวทางที่ป้าวันเอามาวางให้ทุกแนวทางเนี่ย ซึ่งป้าวันเองก็ไม่รู้ค่ะว่ามันจะมาไหม แต่ป้าวันก็มั่นใจในสูตรของป้าวันเนาะว่าทำออกมาแล้วเนี่ยก็คือมันก็เข้าตลอดอะค่ะ ก็เหมือนแนวทางหุ้นเนี่ยป้าวันก็เน้นให้แค่สามหุ้นเอง ก็จะมีนิเคอิเนาะ มีนิเคอิ มีจีน มีฮั่งเส็งค่ะนะคะ ก็น้องๆก็ดูเนาะว่าน้องๆชอบอ่า วี ไอ พี ก็ไป วี ไอ พี นะคะ ชอบหู้นธรรมดาก็ไปหู้นธรรมดานะคะ ก็ไปเที่ยวกันเนาะ ก็ได้แล้วก็หยุดค่ะ อย่างงก แต่จริงๆแล้วสูตรของป้าวันเนี่ย ไปได้ทุกแนวทางของหู้นนะคะ ไปได้ทุกแนวทางของหู้นค่ะนะคะ ไปได้หมดนะคะ เอ่อถ้าน้องๆไม่เชื่อก็ลองดูค่ะ ลองดูนะ ไปได้ทุกแนวทางเลยเนาะ อืม เอาค่ะ อ่า เหมือนน้องๆอยากจะเข้ากลุ่ม อ่า รวมนะคะ กลุ่มรวมนะคะ เอ่อ ก็ทักไลน์มาค่ะ ก็จะมีให้ทั้ง ยี่สิบ กว่าแนวทาง ก็จะลงให้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หนึ่งเดือนก็แค่สองร้อยเองเนาะ อืม เหมือนน้องๆไม่อยากเข้ากลุ่มชอบหาเลขหน้าช่องก็รอก่อนค่ะ ถ้าประวันว่างประวันก็มาลงให้ แต่ถ้าวันประวันไม่ว่างก็น้องๆก็ไปดูช่องอื่นก่อนนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยเขา อ่า ลงให้เยอะค่ะ ลงให้เยอะเนาะ เหมือนเลขอะไรก็ช่าง ถ้าประวันยังไม่ได้ลงให้ก็น้องๆก็ไม่ต้องคอมเมนต์มากดดันประวันหรือมาเร่งรัด ลงให้หน่อย ลงให้หน่อยนะคะ ประวันว่างเดี๋ยวประวันมาลงให้ค่ะ แต่ถ้าประวันไม่ว่างก็คือไม่ได้มาลงให้นะคะ นะคะ ถ้าน้องๆอยากได้เหมือนดังใจที่ว่า อ่า อยากให้ลงให้ลงก็เข้ากลุ่มค่ะนะคะ อืม เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะ น้องๆสนใจสูตรโคตร อ่า สูตรโคตรลับ อ่า ก็มีน้องๆหลายคนเนาะ ทักเข้ามาถามประวันเนาะ ประวันสูตรโคตรลับของประวันเนี่ย เน้นหนักคือแนวทางไหน ประวันเน้นอยู่ที่รัฐบาลไทยนะคะ ลาวค่ะ แล้วก็ฮานอยนะคะ เข้าทุกงวดค่ะ ก็จะมีสีเลขโค้ดของประวันเนี่ยเข้าทุกงวด อันนี้จากที่ว่าน้องๆที่ว่าเคยซื้อสูตรประวันไปอ่ะนะคะ น้องๆเขาเอาไปลงนอยค่ะ ไปลงนอยน้องๆเขาก็บอกประวันมา หนูจับแค่โค้ดประวันสี่ตัวค่ะ วินปังมากประวันก็เยอะค่ะ เยอะมากนะ อันนี้ก็เอาตามที่ว่าน้องๆเขาซื้อไปแล้วเนี่ย คือเขามาบอกประวันน่ะเนาะ อืม นะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรโคตรเจ๋งนะคะ สูตรโคตรเจ๋งสูตรใหม่ ประวันตั้งเสร็จแล้ว ประวันทดลองมาแล้ว แต่บาง บางสูตรเนี่ย ประวันก็ อ่า ได้ทำแล้วก็เอาไว้ซื้อเองนานแล้ว แต่ว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอยู่อีกหนึ่งสูตร คือ สิบสอง สูตรเช่นกันนะคะ ก็น้องๆจะได้มีตัวเทียบอะเนาะว่า เออ มันชนตัวไหนก็คือให้เราเอาตัวนั้นที่ประวันทำออกมาให้หลายสูตรนั้น คือชนตัวไหนให้น้องๆเอาตัวนั้นค่ะนะคะ มันจะปังกว่ากันเยอะเนาะ อืม คือความมั่นใจอ่ะ ก็มีน้องๆหลายคนนะ ป้าวันป้าวันเอาสูตรทดลองเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ มันลงอย่างเงี้ย แล้วถ้า หนูเอาไปเที่ยวเนี่ย มันจะได้เงินไหม ก็ป้าวันก็บอกแล้วไงคะ พอถูกแล้วมันมันได้แล้ว น้องๆก็หยุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนน้องๆจะไปเอาจากอาจารย์วิเศษวิโสขนาดไหนเนี่ย มันก็จะเข้าแค่สอง สองครั้ง หรือสามครั้งนะคะ แต่ถ้าว่าความมั่นใจคือได้แล้วเราหยุดค่ะ แต่พรุ่งนี้เอาใหม่นะคะ แต่ถ้าน้องๆไม่หยุดเนี่ย มันก็หมดค่ะ อืม สูตรโคตรเจ๋ง ทอดอทด ทดลองสูตร สิบ จะเขียนติดตรงนี้ก็ได้นะวันที่ น้องๆคนไหนอยากได้เงิน อยากได้เงินใช้รายวันก็ตามมาค่ะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่ป้าวันลงให้วางให้ก็ผ่านนะคะ ลองไปดูอาจารย์ท่านอื่นค่ะ เหมือนน้องๆที่เคยติดตาม เอฟ ซี เก่าป้าวันหลายๆคนเนี่ยติดตามป้าวันมาเนาะก็ป้าวันก็ขอบคุณมากๆค่ะที่อ่ายังติดตามป้าวันอยู่เนาะเออยังคิดถึงป้าวันอยู่ป้าวันก็ยินดีต้อนรับทุกทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะป้าวันก็จะพยายามค่ะ พยายามเนาะพยายามหาสิ่งที่ดีๆเนี่ยมาให้นะคะ มาให้น้องๆได้มีเงินใช้จ่ายนะคะป้าวันถ้าป้าวันเอาแนวทางไหนมาลงให้ก็หมายถึงน้องๆเนี่ยได้เงินชัวร์ล้านล้านและล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถ้าแนวทางไหนที่เอามาลงให้มันไม่ชัวร์เนี่ยป้าวันก็ไม่ค่อยเอามาลงให้ค่ะนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เงินอ่ะ ไปแล้วเราเสียเงินเราจะไปทำไมเราจะไปเที่ยวทำไมอ่ะใช่ไหมเออเที่ยวแล้วเราต้องมีเงินกลับบ้านรู้ไหมเออ ป้าวันเนี่ย เป็นแม่ค้ารู้ไหมในเมื่อเงินเนี่ยออกจากกระเป๋าป้าวันแล้วเนี่ยป้าวันต้องได้กลับรู้ไหมป้าวันต้องได้กำไรค่ะ ทุกๆอย่างอ่ะที่ป้าวันทำการค้านะ ถ้าป้าวันลงเงินแล้วป้าวันต้องได้ค่ะ ต้องได้กำไรถ้าไม่ได้กำไรอ่ะอย่าไปลงค่ะ เออให้เงินมันนอนอยู่ในกระเป๋าสบายๆนะ ให้น้องๆดูนะเนาะน้องๆคนไหนที่ชอบชื่นชอบสูตร จะซื้อเก็บไว้ก็ได้ วันนี้ไม่ทำ วันนี้ไม่อยากทำ วันนี้ยังสาวอยู่ เออ ยังไม่สนใจวันหน้าถ้าอายุมากๆเหมือนป้าวันเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่า เอ๊ะ เราจะทำอาชีพอะไรดีเนาะ ลูกให้ก็สงสารลูกเรา เหมือนป้าวันนี่ไม่ใช่ลูกไม่ให้นะ ลูกๆให้ทุกคนค่ะ แต่ป้าวันก็ไม่อยากเอาอ่ะของลูกๆอ่ะนะ ป้าวันไม่อยากเอารู้ไหม เราหาเงินใช้เองค่ะ หาเงินใช้จ่ายเอง คือพูดง่ายๆไม่อยากเป็นภาระของลูกนะ เดี๋ยวป้าวันพูดแล้วป้าวันเขียนผิดเขียนถูกอะ มันเราแก่ตัวมาแล้วเนี่ย เราสามารถทำอยู่กับบ้านได้ หนึ่ง ไม่ต้องตากแดดค่ะ นะคะ สอง เอ่อ เราอะ ไม่ต้องเที่ยววิ่งไปหางานอยู่ ไม่ต้องมีใครมาจิกหัวเราใช้อยู่เนี่ย เป็นสิ่งที่ป้าวันเนี่ย ไม่ชอบมากที่ไปเป็นลูกน้องใครนะ ป้าวันไม่ชอบให้ใครมาจิกหัวป้าวันหรอกไหม เออ อ่า เหมือนอย่างกับน้องๆเนี่ย เออ ไม่ทำ ไม่อยากทำลง YouTube ซื้อไว้ทำเอง เพราะว่ามี เอฟ ซี หรือว่ามี อ่า สมาชิกป้าวันเยอะมาก บางทีเขาก็ซื้อหุ้นไปแล้ว ซื้อสูตรไปแล้วนะ เขาก็ออกค่ะ ออกจากกลุ่มเขาไปทำแล้วก็ซื้อเองนะ เออ นะ แต่เหมือนน้องๆบางคนก็ซื้อแล้วก็ยังอยู่ในกลุ่มก็มีนะคะ ซื้อเก็บไว้เนี่ยคือไม่เสียค่ะ วันข้างหน้าเหมือนน้องๆทำงานอยู่ เออ ปลดเกษียณแล้วอะไรแล้วเนี่ย เออ เราได้มีสูตรที่แม่นยำ ทำซื้อเอง ซื้อเราเอง เราไม่ต้องไปง้อใคร ซื้อเก็บไว้อะ มันไม่เสีย ป้าวันก็บอกนะ สูตรป้าวันอะ แต่ละสูตรน้องๆใช้จนนัวตายไปแล้วเกิดใหม่ ตายไปแล้วเกิดใหม่อีกสามภพสามชาติก็ยังใช้ได้ค่ะ เพราะว่าสูตรของป้าวันแต่ละสูตร เพราะว่าพวกนี้จะเป็นสูตรที่ป้าวันเรียบเรียง อ่า ทำกับเลขประจำวัน อ่า ทำกับเลขทักษะ ทุกสูตรที่ป้าวันตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย แม่นเป๊ะปัง เพราะว่ากว่าป้าวันจะตั้งออกมาเป็นสูตรอย่างนี้ได้ ก็คือป้าวันเนี่ย ศึกษาเป็นปีๆค่ะ ไม่ใช่ว่าป้าวันตั้งวันนี้ อ่า พรุ่งนี้ป้าวันออกขาย ไม่ใช่ ป้าวันต้องดูแนวทางว่า เออ มันไปได้ไหม มันผ่านไหม อะไรไหม นะคะ ซื้อทิ้งไว้ไม่เสียหรอกน้องขา สูตรที่ว่า เออ มันแม่นแล้ว มันปังแล้ว ไม่หลุดแล้วเนี่ย หายากค่ะ สูตรหน้าซ่องช่องอ่ะ ที่คนอื่นมาให้ก็เยอะค่ะ เยอะมากนะ แต่มันจะปังไหมอ่ะ เออ ใช้ไม่กี่งวดเอาหลุดลาวนะ มี เอฟ ซี ป้าวันหลายคนนะ ไม่ว่าจะอยู่อ่าต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไหนเนาะ ก็ สั่งสั่งซื้อเหมือนน้องๆอยู่ต่างประเทศอ่ะ เอ่อส่งไม่ได้อ่ะ เพราะว่าค่าส่งมันแพงเนาะ ก็จะถ่ายลงไลน์เลยค่ะ ถ่าย ถ่ายแล้วก็ส่งไปทางไลน์น้องๆเขาก็จะเอาไปปริ้นเองที่ต่างประเทศเนาะ เยอะมาก สั่งเข้ามาซื้อของป้าวันเนาะ สูตรโคตรเจ๋ง ที่ยี่สิบหกใช่ไหมวันนี้ ก็เหมือนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มป้าวันก็เช่นกัน ไม่ว่าป้าวันจะขายออกมากี่สูตร คือน้องเขาซื้อไปหมด นะ วันข้างหน้าเพราะตัวป้าวันเองเนี่ย อายุขนาดนี้แล้วไม่รู้เมื่อไหร่ตายหา อืม อยู่มานานแล้ว <laughs> พูดไม่เพราะเลย <laughs> อันนี้เรื่องจริงอยู่มานานแล้วอะ สูตร สูตรที่ว่าแม่นยำนะ เป๊ะปังมาได้ใช้ได้จนถึง สามสี่ ชาติเนี่ย หายากค่ะน้องๆค่ะ เพราะว่า ไม่มีอาจารย์ท่านไหนอ่ะ ที่ว่าเขาจะเอาออกมาปล่อยเหมือนป้าวันเนาะ ป้าวันนี่ก็อยากจะให้สูตรป้าวันเนี่ยอยู่คงที่ตลอดไปนะ ก็เหมือนน้องๆคอมเมนต์เข้ามานะ ถ้าป้าวันไม่อยากให้สูตรป้าวันสูญหายไปทำไมป้าวันไม่ลงให้ฟรีวะ อืม รอก่อนนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวให้ป้าวันไปร้านค้าเนาะ เหมือนน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามาทำไมไม่ลงให้ฟรีสูตร เดี๋ยวให้ร้านค้าหรือว่าใครก็ได้ที่ใจบุญเนาะ ส่งกระดาษนะคะ ส่งกระดาษมาให้ป้าวัน ส่งปากกา ส่งลิปควิกนะคะ แล้วก็มาจ่ายค่า ไวไฟ ให้ป้าวันเนาะ เดี๋ยวป้าวันลงให้ฟรีเลยค่ะ เนาะ โอเคไหม ค่า ไวไฟ ป้าวันเนี่ยเดือนหนึ่งห้าหกพันค่ะนะคะ ป้าวันไปลงฟรีให้สูตรโคตรเจ๋ง เนาะ เออ บางคนก็คอมเมนต์แหมน่ารักมาก ไม่อยากให้สูตรสูญหายก็ลงให้ฟรีสิ เอาเนี่ยเขาเรียกว่าพูดเอาแต่ได้นะ เออ สูตรโคตรเจ๋ง ทด ลอง สูตรเอาค่ะ น้องๆรีบเอานะคะหนึ่งอาทิตย์ค่ะป้าวันจะมาลงให้เนาะใครที่ชื่นชอบนอยก็เหมือนที่ป้าวันบอกนะคะ ถ้าตัวเด่นเนี่ยมันหลุดยากค่ะเนาะก็ส่วนมากอ่ะกาชาดค่ะนอยกาชาดนี่จะเข้าดีมากเลย อืมนะ เอาค่ะแคปค่ะ พูดมากแล้วป้าวันก็เบื่อตัวเองป้าวันจะไปแหละเผื่อน้องๆจะได้ไปลงนิเคอิมั้งเนาะนิเคอิออกกี่โมงนี่ตอนนี้กี่โมงละกว่าป้าวันจะลงให้อีกแปดโมงกว่าโอ้ยทัน ทันลุยทันเยอะแยะ เอาค่ะแคปค่ะป้าวันจะไปแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ ก็เดี๋ยว อาจจะเป็นคืนนี้นะเดี๋ยวป้าวันจะลงให้ เดี๋ยวป้าวัน อ่า สองตัวบนสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างป้าวัน <coughs> อัดคลิปไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงอาจจะเป็นคืนนี้นะ แล้วเดี๋ยวอ่า หลักสิบบนหลักสิบล่าง เดี๋ยวป้าวันจะอัดคลิปให้ค่ะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเมื่อลืนนี้เนาะเดี๋ยวคืนนี้จะลงสองตัวของรัฐบาลให้สองตัวสามตัวของรัฐบาลให้นะคะ อันนี้ตอนเช้านี่ก็ไปหาทุนก่อน เพื่อเอาไปไปเที่ยวรัฐบาลนะ อ่ะแคปค่ะป้าวันจะไปแล้วยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ